ไม่
กูดูเอาไว้แบบเออให้คุยเขารู้เรื่องแค่นั้นแหละ โอ้ยแหลกแหลกแหลกไอ้เหี้ย
เหี้ยแต่กูเสียใจมากเลยที่เจนนี่กูใส่ชุดแมนยู
ที่หาทำแบบ
เธอทำร้ายจิตใจฉัน
ทำเกิน มีคนล้อเต็มเลยมีมเจนนี่เนี่ย
ช่วงนี้แมนยูมันแย่ไงแล้วแบบว่าโอ้โหไอ้เหี้ยพอเจนนี่ใส่ชุดแล้วก็แบบชื่นใจ
เปิดใจเล่นเรื่องเพลง
แบบโอ้ชีวิตนี้กูอยู่ได้แล้ว
อ่า how you like that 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 งง งงดิ
แต่เพลงนี้กูว่าไม่เท่าไหร่ไม่ค่อยเท่าไหร่
งงดิ เออไม่รู้ว่ะ บางเพลงอาจจะต้องฟังไปสักพักหนึ่งอ่ะ
เออ
ถึงจะรู้สึกว่าเพราะ
จริงเหมือน
เออ
เหมือนพวก skin อะ
เออเออ
เป็นเหมือนกันแบบว่าเชี่ยแม่ง skin มาใหม่แบบเชี่ยเหมือน skin นั้นเลยว่ะแม่งไม่เท่แต่พอแบบเห็นคนอื่นเขาใช้ปุ๊บ
เออพอไว้สักพักหนึ่งเออ
เชี่ยแม่งอยากได้ว่ะ
เฮ้ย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 คนโดดมาคนโดดมา
อู้ ใช่เหรอ
นู่นนู่นนู่นเนี่ยมาแล้วน่ะ
มาดิ
เอาขึ้นไปโดนยิง ไอ้เหี้ยแล้วแล้วกลับไปทำไมวะเนี่ยไอ้สัตว์สวยแล้ว โคตรโทเลยสัตว์
ฮัลโหล เมื่อกี้อยู่ด้วยกัน
ไม่ใช่ กลับไปทำไม โทษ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 จัดเลยวะ
อ๋อ ที่ผ่านละ
จะใช้สูตรกับหลังเขาหน่อยไม่ไม่ได้เฮีย ลืมวิธีทำ ไหวไหวไหวเชื่อกูดิ
ไม่เป็นไร
เชื่อผมสิ อ้าวไหวปะ กูมาละ มันไม่กี่คน
มันมีสามคนแหละมีวัตสันแอดแล้วก็นิวคาสเซิล
คิดว่าสั่นเนาะคิดว่าสั่นเนาะ
มันมีพีเคนะ
กูปักเสาเลยไหม กูไม่มีกระสุนนะ
เอาเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ อ้าวหมอ
กันไอไออัม จะพูดว่ากันจริง
อ้ำอ้ำ ทำอะไรกูเนี่ย อ้าวมันมาแล้ว
เฮ้ยโคตรโลสวย
เออล้ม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 
โอ้ตั้งอันตีมันตั้งอันตีบัง
เฮ้ยไหนอ่ะ
สวย
เจ้นเผากูหรือเปล่าอันนี้ระเบิดใครวะเนี่ย เอ้าเฮียไอ้นี่เขาเส้นไหนแล้ววะ
นิวคาสเซิลหายเอ้ยอ้อมอ้อม แม้ว่าสัตว์
อ้ำก็แตก
ไหวดีไหว เฮ้ยทำไม damage มันขึ้นมันมีคนละตี้อีกตี้นึงอะ
ไอ้สัส ไอ้เฮียไอ้วัสันเอ้ย
ได้ครับ
มันตายช้าตายเร็วแค่นั้นแหละ แค่โทษแต่ว่าเมื่อกี้แม่งความผิดเองอะเฮียกูแม่ง
เมื่อกี้เห็นเพื่อนลงด้วยไงก็เลยใส่สุด
จะใช้
ก็เลยลงสุดเลย
จะใช้สูตร <laughs>
อะไร
กูใช้สูตรกับหลังอะไอ้เหี้ยแม่งมันพุ่งไปเลยเลย
จัดไป พร้อมเมื่อไหร่ก็ กดแรง
อีกตาอีกตาลองก่อนลองเทสเน็ตก่อน
ได้ได้ได้ ที่ยิงทำไมแบบเวลาดูเพื่อนแล้ว damage ไม่ขึ้นวะหรือว่า
ไม่โดนหรือเปล่า ถ้ายิงไม่โดน
โดนนะไอ้อ้ำก็เป็นเวลาดูอ้ำเล่นอะ
อ๋อเหรอ
ไอ้อ้ำยิงโดนแบบดัง ดังแบบกระสุนโดนก่อนยิงยิงแต่แบบ damage มาขึ้น แท็กซี่ทูจีว่ะ
เห็นเขาบอกว่าซีซั่นนี้ เฮ้ยไหน
แน่รูปเวทอะเห็นปะ
<laughs> ที่ไอแชมป์มานะที่แชมป์มาเหรอ
มันไม่เชิงแชมป์นะแต่มันจะเป็นแบบว่า มันมันก็โชว์แนะนำทุกคนอะ
อ๋อ
แต่ว่าถ้าถ้าเข้านะเข้าเห็นไหมมันเปลี่ยนหมด
อ๋อ
ถ้าเข้าใน map มันจะไอ้นี่
ว่าแบบที่แชมป์
โอ้ลืม
แต่เนี้ยกูเห็นคนตั้งอะไรนะ hit rate her hit rate
เลทของฉัน
<laughs> hit rate her บัตฮาวเลยเต็มเลย ฮิตโลบ้า
จริงไง
ตั้งฮิตโลบ้ามั้ง
ยังไง ไม่เอาฮอริซอนได้ปะ
เฮ้ยต้องนิวคาสเซิลเลยวะ
ไว้ไว้ตอนลงแรง
ก็ชอบเลยพอเวลามีนิวคาสเซิล
ไม่ต้องลงแรงดีกว่า
โอ้ไม่วาโมชินเดรุ
<laughs>
เอาไอ้อ้าวมา
พี่
เอา
เฮ้ยอย่ารับด้วยดิ
เหี้ย มันเปลี่ยนเป็นแมดแม็กกี้ให้กูอ่ะกูไม่เล่นตัวนี้
เอา
เอามึงกดออกเลยโอเค
กู
กูกดออกด้วย
ไอ้เหี้ยตกใจแล้วสองคน
กูก็งงนึกว่ามันหลุดไปไหนโอ้โหมันเปลี่ยนเป็นแมสเมื่อกี้ อ๋อกู
กูเลือกฮอริซอนไม่ใช่เหรอวะ
กูยัง ไม่กูเลือก
ไอทีมเลือกนี่ไงเออ
กูคนที่สอง
เอาเหรอ
ใช่ คนที่สอง
ไม่ได้ดูแล้วมันเปลี่ยนเป็นกูแบนตัวเนี้ยกูถ้า
แบบ
กูไม่เล่นอ่ะ
<laughs> อ่าอ่าอ่ากูมึงจะเล่นใช่ไหมกูจะเล่นตัวอื่น
ไม่ไม่ไม่
กูจะ
มัน
กดใหม่กดใหม่
เล่นเลด
เมื่อกี้แหละถ้าเลือกเลือกตัวอื่นกูเล่นแต่มันเลือกเป็นแมดแม็กกี้ไง
กดใหม่ได้
เหรอ
นี่มีตัวแบนใช่ปะ เป็นกูอะถ้าเรียกไปพายฝ่ายกูก็ออกเหมือนกันนะ เล่นบอเป็นเดอร์
สูตรสูตรมาม่าอีกแล้ว
โอ้โห เดินเดินเข้าไปหากิน ลองท้องก่อน นูเมลอน น้ำโดด โอเค โอเค
โนเมลอนหรือเปล่า เมลอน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  โนแรก ไอไม่ใช่แค่ ที เอส เอ็ม ไปญี่ปุ่นนะไอนั่นด้วยทีมเมตีก็ไป กำลัง
กินอะไร
กำลังไป ชื่อสกา
อ๋อ
เอาเลยครับ
รู้จักอยู่รู้จักอยู่
จากจริงก็
ก็เห็นในแข่งใช่ปะ
เออเออ
แต่เดียวกันปะวะ
ใช่ใช่มันเล่นในแข่งมันก็ลง
ไอ้เหี้ยแล้วไงกูไม่มีปืนอะไรสักกระบอกเลยใช่มี
มีเหรอ
ทำไมกูไม่มีปืนเลยวะฮัลโหล เป็น my friend ปืนต้องมีปืนมั้งเลยดิ
มีแต่กอบฟ้า มีบังกะลอ
เฮ้ย ว่านั้นแหละของดีกูจะเล่นละ เอ้ามันมีนี่ดีว่ะ สลิง สลิงสลิงสลิง ขอปากแป๊บ แล้วไปเลย ปากแล้วไปเลย อย่ามองไม่อะไรเลย แต่จะพูด
มังไอ้โลบ้าแปด แปดแปด
เอ้ายิงไปแล้วเหรอ
เอ้ยไอ้เคียโลหมดทุกคนเลย
เฮ้ยซิม ลองไป
เอ้ยโลหมดทุกคนไอ้
กำลังไปกำลังไป มีคน
ขอซะว่า
ข้างหลังนะข้างหลังมานะข้างหลังมา ช่วยอ้ำหน่อย
วันห้าก็แตก เฮ้ยโอ้โหส่วนกูเฉย
ไปหาล้ม
what the fuck
เอ้า
ส่วนกูเฉยเลย
คิดปะ
ฮะเอาเอาเอาโอเค ครับ เฮ้ยส่วนกูเฉยเลย
สอง
คิดไงวะไอ้เหี้ยคือแบบว่ากูยิงมันไปแบบโคตรเจ็บอะแต่ว่าหันมาสวน แบบ what the fuck เมา
โอ้โห ไม่เล่นแล้วเทอร์โบชาร์จนะ
Here.
ใครใครใช้ห้าหกปะ
อืม no
เลย อ้าวมีกูไม่ก่อม่วงนี่มา ใช้ไหม
พวกมึงใช้โบกันใช่ไหมเปลี่ยนนะ มาเอากระสุนโบอยู่เนี่ย
เพราะคนรู้กูเยอะละ
นี่ไงเอาออก
เห็นแล้วแต่ว่าไม่เล่น
ใช้ดีไหมอ่ะ ไม่มีนี่จริงเหรอวะ
Nice choice. You've got good taste.
ชีวิต น่าเกลียดจริงเลย ไม่สามสิบ ป่ะ
All right, my ultimate's ready.
เริ่มเปลี่ยนแปลงช้าๆเฮ้ย ที่ไหนเนาะ
ในเมือง ในฝั่งเมน
ไปปะ
หึ
เฮ้ยเฮ้ยอะไร
ได้ยินเสียง อ่ะ แวนเทจ
เออ
กระโดดขึ้น
ไอ้ดับ
ข้างคาวแวนเทจ โคตรน่ารำคาญไอ้เหี้ยตัวน่ารำคาญ
อ๋อ จริงจริงจริง เดี๋ยวทิกเยอะด้วยนะตัวควยนะ เฮ้ย จริงวะ
ออก
ยิงไหนอะ
เนี่ย
ไม่เห็นนะ ไม่เห็น ไปดู airdrop ละ
ยิงเลย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้กูขอโทษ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  <laughs> ข้ามข้ามมันดิข้ามมันกูดิ
กูไม่อยู่กูไม่อยู่กูไม่อยู่
มันยิงกูจากระยะสามหมื่นไมล์อ่ะ
หึ อยู่ชั้นสามเหรอ่ะ
ก็กูมี
ชั้นบนสุดทีม
คอติกใช่ใช่ใช่
เขาติดก่อฟ้าโดนไปยี่สิบเอ้ย ตรงนู้นก็มี อุ้ยเจ็บมากตัวนี้ตัวนี้เจ็บมากตัวหลังอะ
คอติกก็เจ็บ
เอาหมดดิเอาแม่งดิ
โอ้ กูก้มหัวตามด้วยนะเวลามันเล่น
มีพิษปะมีพิษตรงไหนมึงวะ
มีมีอยู่ข้างบนอยู่ zipline บนสุด
เอ้าไอ้เหี้ยผิดผิดชั้น
ตามดิว
ใช่ กูช่วยมึง
มิลาดมิลาดสี่สิบ
อ้ำเขาจะเจ็บเขาจะเจ็บอ้ำ อะไรมาเนี่ยไอ้เหี้ย
มันเนี่ย
มันตาม มิลาดอยู่ข้างบน
แตก
เพื่อนเพื่อน
ไม่ตัดก็แตกบนสุด
ตายซ้ายขวาเอ้ย
ตายไหมมิลาด
ตายตายแล้วตายแล้ว
อะไรของมันวะ
ไอ้เหี้ยออกเทนมึงบ้าป่ะน่ะ
ถือปืนหรือเปล่า
แคทกูเลย มันมีมันไล่ยิงกูอยู่อ่ะ
มันลืมถือไง
อ๋อแล้วมันต่อยกูนะแล้วมันไม่สนใจมึงเลยนะเอ้ยข้างบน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 
กดไม่ทัน
ไม่มีแบตเลย
ถ้ากูก็ไม่มีกูไม่มีกูจะตายกูตายกูตาย
เฮ้ยเหมือนมีตี้ข้างหลังด้วยว่ะ
เหี้ยแล้วไงล่ะ
จริง
ฝากแป๊บ
ดิวเพื่อน
เอา
ฟ้าตัวหนึ่ง
เข็มข้ามันที่ไหนเนี่ย
อ่ะกูเจ็บเพื่อน
ได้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 อ้าวกูช่วย
กูโดนแท็ก
ปั๊มกูปั๊มแป๊บกูปั๊มแป๊บ
โอ้ อยู่ชั้นเดียวกับนิว โอ้
สวยสวยสวย
ข้างนอกมีแวนเทจนะ ได้อยู่
ไป
ดูให้ดูให้ เฮ้ยกูไม่มี ไฟใหญ่เลย ชุบได้ปะเฮ้ยอ้ำขึ้นมา ฝั่งเนี้ย
ลุกเลย
หกสิบหกสิบ กูดูให้กูดูให้รูปเลย
โหนะ
แล้วนี่เหรอ
ไป
ขวย
โห
ก็แดง
อ่ะฮะ อยู่แป๊บ
รู้เลยปะ นี่เอาสุด
ไม่ไม่ไม่
โอ้โหโอ้โหโอ้โหสีเสือฝั่งงูไอ้สัตว์ เลยเลยเลยยังไม่มีสะพายอ่ะ ปั๊มโคตรยากเลย ปั๊มเซลล์ทีละอันไม่ไหว
โอ้ปีนก็ปีนไม่ขึ้นไอ้เหี้ยอะไรวะ
แล้วรอแล้วรอ ให้เวลาหรือเปล่า ที่เราจะเฉยชาย แรงเลยวะเรื่องไง
ได้ได้